สวัสดีค่ะ เรียนคุณครูประจำวิชาและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาวธิดารัตน์ จันทร์โส
ดิฉันนางสาวบัณฑิตา อุณาธิเนย์ค่ะ
ดิฉันนางสาวอรวี สอนบุญชูค่ะ
ครับผมนายอนันดา ลาเตครับ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่องการแก้ปัญหาสาเหตุนักเรียนไม่ทำการบ้านค่ะ
บทที่ 1 บทนำ ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา ในทศวรรษที่ 21 สถาบันการศึกษาทั่วโลกกำลังเผชิญกับความท้าทายที่ใหญ่หลวงในการปลูกฝังทักษะการกำกับตนเองและความรับผิดชอบให้นักเรียน การเรียนการสอนในยุคดิจิทัลมีความซับซ้อนมากขึ้น เนื่องจากมีภาระงานที่สะสมอยู่มาก และการเข้าถึงข้อมูลที่มากมายในโลกออนไลน์ ซึ่งนำไปสู่ปัญหาของการไม่ส่งการบ้านหรือการส่งงานล่าช้า ที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อการเรียนและความสามารถในการพัฒนาความรับผิดชอบส่วนตัวของนักเรียน ในหลายประเทศ ปัญหาการไม่ส่งการบ้านและการส่งงานล่าช้าไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในประเทศใดประเทศหนึ่ง แต่กลายเป็นปัญหาสากลที่มีผลกระทบต่อการศึกษาโดยรวม ซึ่งสิ่งนี้ได้สะท้อนถึงผลกระทบโลกดิจิทัลและการเรียนในรูปแบบที่ไม่จำเป็นมีการควบคุมและกำกับมา การละเลยไม่ส่งการบ้านหรือการส่งงานล่าช้า ไม่เพียงแต่ทำลายหลักการพื้นฐานของการศึกษา แต่ยังส่งผลต่อความสามารถในการพัฒนาทักษะที่จำเป็นในอนาคต วัตถุประสงค์ของการวิจัย 1. เพื่อพัฒนาและทดลองใช้เทคนิคหรือวิธีการที่สามารถเพิ่มอัตราการส่งการบ้านตรงเวลาในนักเรียน วัตถุประสงค์ของการวิจัยคือ การหาวิธีการหรือเทคนิคที่สามารถกระตุ้นให้นักเรียนส่งการบ้านตรงเวลา โดยจะทดลองใช้วิธีการตั้งเป้าหมายส่วนตัว การให้รางวัล หรือการจูงใจในรูปแบบต่างๆ เพื่อลดพฤติกรรมการส่งงานล่าช้า และเพิ่มอัตราการส่งการบ้านตามกำหนด 2. เพื่อวิเคราะห์ผลกระทบจากการใช้เทคนิคหรือวิธีการพัฒนาในการกระตุ้นให้นักเรียนส่งการบ้านมากขึ้น การวิจัยจะทำการประเมินผลจากเทคนิคต่างๆที่พัฒนา โดยจะตรวจสอบอัตราการส่งการบ้านของนักเรียนก่อนและหลังการใช้เทคนิคดังกล่าว รวมถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นกับการพัฒนาทักษะการกำกับตนเอง ความรับผิดชอบ และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนในระยะยาว 3. เพื่อเสนอแนวทางและกลยุทธ์ในการปรับปรุงการส่งการบ้านให้แก่ครูและผู้เกี่ยวข้อง ผลการวิจัยจะช่วยให้ครูและผู้เกี่ยวข้องสามารถนำไปใช้ในการพัฒนากลยุทธ์และการสอน การประเมินผลการศึกษาที่เน้นการกระตุ้นให้นักเรียนมีความรับผิดชอบมากขึ้น 4. เพื่อเสริมสร้างการพัฒนาทักษะและการทำงานในอนาคต การมีความรับผิดชอบและการจัดการเวลาที่ดี ไม่เพียงพอแต่จะช่วยให้นักเรียนในด้านการศึกษาเท่านั้น แต่ยังส่งผลดีต่อการพัฒนาในอาชีพการทำงานในอนาคต สมมติฐานในการศึกษา นักเรียนที่ได้รับการกระตุ้นและสนับสนุนในการตั้งเป้าหมายส่วนตัวและการให้รางวัลหรือการยอมรับเมื่อส่งการบ้านตรงเวลาจะมีอัตราการส่งการบ้านเพิ่มขึ้น เมื่อเทียบกับนักเรียนที่ไม่ได้รับการกระตุ้นและการส่งเสริมในลักษณะเดียวกัน โดยสมมติฐานที่การศึกษาอิทธิพลของการตั้งเป้าหมายและการให้รางวัล การปรับปรุงพฤติกรรมการทำการบ้านและการส่งงานของนักเรียน ซึ่งในกรณีนี้จะทำให้พวกเขาส่งการบ้านตรงตามเวลาที่กำหนด โดยการพัฒนาตามเทคนิคดังกล่าว ขอบเขตการศึกษา 1. ประชากรกลุ่มตัวอย่าง ประชากรที่ใช้ศึกษาครั้งนี้ เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนนาดูนประชาสรรค์ อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 6 เขต 26 จำนวน 4 ห้องเรียน จำนวนนักเรียน 145 คน 1.2 กลุ่มตัวอย่างได้แก่ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/1 โรงเรียนนาดูนประชาสรรค์ อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 26 จำนวน 35 คน 2. ตัวแปรที่ศึกษา 2.1 ตัวแปรต้น การกระตุ้นและการสนับสนุนในการตั้งเป้าหมายส่วนตัวและการให้รางวัลเมื่อส่งการบ้านตรงเวลา ซึ่งจะรวมถึงปัจจัยต่างๆ ที่ช่วยเสริมสร้างพฤติกรรมการส่งการบ้านตรงเวลา โดยเน้นไปที่การตั้งเป้าหมายในแต่ละสัปดาห์ การให้รางวัล หรือการยอมรับในกรณีที่นักเรียนส่งการบ้านตรงตามเวลาที่กำหนด 2.2 ตัวแปรตาม พฤติกรรมการส่งการบ้านตรงเวลา ซึ่งจะวัดผลโดยการดูอัตราการส่งการบ้านของนักเรียนที่ได้รับการกระตุ้นและสนับสนุนในการตั้งเป้าหมาย และการให้รางวัล โดยจะประเมินจากจำนวนครั้งที่นักเรียนส่งงาน ตามเวลาที่กำหนดเมื่อเปรียบเทียบกับจำนวนทั้งหมดที่มีการมอบหมายงาน การส่งการบ้านตรงเวลานี้จะสะท้อนถึงการพัฒนาในด้านการจัดการเวลา ความรับผิดชอบ และการมีระเบียบวินัยของนักเรียน 3. ระยะเวลาที่ใช้ในการศึกษา การศึกษาครั้งนี้จะดำเนินการในระยะเวลาภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 4. กรอบเนื้อหาที่นำมาใช้ในการศึกษา 1. ทฤษฎีการเรียนรู้ การศึกษาในครั้งนี้อ้างอิงถึงทฤษฎีการเรียนรู้ที่เกี่ยวข้องกับการส่งการบ้าน โดยเฉพาะทฤษฎีที่เน้นการพัฒนาการจัดการตนเองและความรับผิดชอบของนักเรียน เช่น พฤติกรรม ซึ่งเน้นในการใช้รางวัลและการเสริมแรง เพื่อกระตุ้นพฤติกรรมที่ต้องการ ทฤษฎีการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม ซึ่งมองว่าการมีส่วนร่วมในการตั้งเป้าหมายและการสะท้อนผล และการทำงานเป็นการเรียนรู้ที่ช่วยพัฒนาอัตลักษณ์และการจัดการตนเอง 2. การตั้งเป้าหมาย เนื้อหาที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับทฤษฎีการตั้งเป้าหมายจะอธิบายถึงความสำคัญของการตั้งเป้าหมายในระดับส่วนตัว และการกระตุ้นให้บรรลุเป้าหมายในการส่งการบ้านตรงเวลา 3. การกระตุ้นและการยอมรับ การศึกษาในครั้งนี้จะเน้นการกระตุ้นให้นักเรียนโดยการให้รางวัลและการยอมรับเมื่อส่งการบ้านตรงเวลา ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่ได้รับการยืนยันจากงานวิจัยต่างๆ 4. การจัดการเวลา การพัฒนาทักษะการจัดการเวลาเป็นสิ่งสำคัญสำหรับนักเรียนในการส่งการบ้านตรงเวลา การศึกษานี้จะนำกรอบเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการสอนทักษะการบริหารจัดการเวลา เช่น เทคนิคการตั้งเวลาสำหรับการทำการบ้าน การแบ่งเวลาเพื่อการเรียนรู้และกิจกรรมอื่นๆ 5. การประเมินและการติดตามผล การศึกษาครั้งนี้จะใช้การประเมินและการติดตามผล พฤติกรรมการส่งการบ้านของนักเรียนในระยะเวลาที่กำหนด โดยการเก็บข้อมูลเชิงปริมาณและคุณภาพ เช่น การบันทึกอัตราการส่งงานของนักเรียน และการให้ข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการปรับปรุงการทำการบ้านเพื่อพัฒนาทักษะต่างๆ 6. ผลกระทบของการส่งการบ้านที่ไม่ตรงเวลา การศึกษาจะอ้างอิงถึงผลกระทบจากการไม่ส่งการบ้านตรงเวลาทั้งในด้านการเรียนรู้และการพัฒนาทักษะการทำงาน ซึ่งรวมถึงกับผลกระทบต่อการประเมินการเรียนของนักเรียน การลดโอกาสในการเข้าใจเนื้อหาวิชาต่างๆ และผลกระทบต่อการพัฒนาความรับผิดชอบและการบริหารจัดการเวลาในชีวิตประจำวัน นิยามเฉพาะ ในการศึกษาครั้งนี้ การใช้คำศัพท์บางคำที่มีความหมายเฉพาะซึ่งมีความสำคัญต่อการเข้าใจเนื้อหาของการวิจัยดังนี้ การส่งการบ้านตรงเวลา 2. การกระตุ้น 3. การตั้งเป้าหมาย 4. การบริหารการจัดการเวลา 5. ความรับผิดชอบ 6. การรับรางวัลและการยอมรับ 7. การสะท้อนผล 8. การศึกษาพฤติกรรม 9. การจัดการตนเอง 10. การประเมินผล ประโยชน์การศึกษา การศึกษาครั้งนี้มีประโยชน์หลากหลายประการ ทั้งในด้านการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอน และการพัฒนาทักษะ 1. พัฒนาความรับผิดชอบของนักเรียน 2. การพัฒนาทักษะการจัดการเวลา 3. การเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนการสอน 4. การส่งเสริมพฤติกรรมที่ดีในนักเรียน 5. การเพิ่มผลสัมฤทธิ์ในทางการศึกษา 6. การเตรียมความพร้อมในการดำเนินชีวิตและการทำงาน 7. การพัฒนาคุณภาพของทรัพยากรมนุษย์ในอนาคต 8. การเสริมสร้างความสามารถในการเรียนรู้ตลอดชีวิต
บทที่ 2 วรรณกรรมและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง การศึกษาวิจัยเรื่องการไม่ส่งการบ้านของนักเรียน ผู้วิจัยได้ศึกษาทบทวนวรรณกรรม แนวคิด ทฤษฎี และงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง เพื่อใช้เป็นพื้นฐานวิชาการในการอธิบายและวิเคราะห์ปัญหา รวมทั้งเป็นแนวทางในการกำหนดกรอบแนวคิดการวิจัย แบ่งเป็นหัวข้อดังนี้ 1. หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 กระทรวงศึกษาธิการ 2551 ได้กำหนดหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพทั้งด้านความรู้ ทักษะ คุณธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ หนึ่งในคุณลักษณะที่สำคัญคือ การมีวินัย ใฝ่เรียนรู้ และมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ซึ่งการบ้านถือเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ช่วยปลูกฝังและเสริมสร้างคุณลักษณะดังกล่าว การบ้านจึงมิได้เป็นเพียงกิจกรรมที่ใช้ทบทวนบทเรียน แต่ยังเป็นสื่อกลางในการพัฒนาความรับผิดชอบของนักเรียน การไม่ส่งการบ้านจึงสะท้อนให้เห็นถึงการขาดวินัย ไม่รับผิดชอบ และอาจส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนตามเป้าหมายของหลักสูตร 2. ความหมายและความสำคัญของการบ้าน การบ้านหมายถึงงานหรือกิจกรรมที่ครูกำหนดให้นักเรียนทำเพิ่มเติมนอกเวลาเรียน โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้นักเรียนได้ทบทวนบทเรียน ฝึกทักษะการคิด การค้นคว้า และการสร้างความรับผิดชอบ ความสำคัญของการบ้านได้แก่ 1. ช่วยให้นักเรียนทบทวนและเข้าใจบทเรียนได้ดียิ่งขึ้น 2. เสริมสร้างความรับผิดชอบและมีวินัยในการเรียน 3. ส่งเสริมทักษะการคิด แก้ปัญหา และการบริหารเวลา 4 เป็นช่องทางให้ครู ผู้ปกครอง และนักเรียนมีปฏิสัมพันธ์ทางการเรียนรู้ร่วมกัน 3 สาเหตุของการไม่ส่งการบ้าน 1 ปัจจัยด้านผู้เรียนได้แก่ ขาดแรงจูงใจในการเรียน 2 ปัจจัยด้านครอบครัวได้แก่ ผู้ปกครองไม่ให้ความสำคัญกับการบ้าน 3 ปัจจัยด้านครูและโรงเรียนได้แก่ การบ้านมากเกินไป ไม่เหมาะสมกับวัย 4 ปัจจัยด้านสังคมและเทคโนโลยี ได้แก่ โทรศัพท์มือถือ เกม และกิจกรรมนอกโรงเรียน 4 ผลกระทบจากการไม่ส่งการบ้าน 1 ด้านวิชาการ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนลดลง 2 ด้านพฤติกรรม ขาดความรับผิดชอบ 3 ด้านทัศนคติ เกิดความเบื่อหน่าย 5 แนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง 1 ทฤษฎีการเรียนรู้ทางสังคม 2 ทฤษฎีแรงจูงใจ 3 ทฤษฎีการเสริมแรง 6 งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง 1 งานวิจัยในประเทศ กิติยา คมจันทร์ 2562 ได้ทำการวิจัยเรื่องพฤติกรรมการส่งการบ้านของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นโรงเรียนบ้านดอนกลาง โดยใช้แบบสอบถามและการสัมภาษณ์กับนักเรียน 120 คน ผลการวิจัยพบว่านักเรียนส่วนใหญ่ไม่ส่งการบ้านเพราะมีปริมาณมากเกินไปและไม่เข้าใจเนื้อหา อีกทั้งครูไม่ตรวจการบ้านอย่างสม่ำเสมอ ทำให้นักเรียนขาดแรงจูงใจในการส่ง 2 งานวิจัยต่างประเทศ แฮร์รี คูเปอร์ 2006 ได้ทำการวิจัยเรื่อง The Battle over Homework: Common Good for Administrators, Teachers and Parents โดยใช้การวิเคราะห์งานวิจัยแบบ โดยใช้การวิเคราะห์งานวิจัยแบบ
Meta
เมตา
Analysis
อนาลิซิสกว่า 60 เรื่อง ทั้งในระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษา ผลการวิจัยพบว่าการบ้านมีผลเชิงบวกต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษา แต่ประโยชน์ในระดับประถมมีค่อนข้างน้อย และหากมอบหมายการบ้านมากเกินไปจะส่งผลลบต่อแรงจูงใจและทัศนคติของผู้เรียน จากการศึกษางานวิจัยที่เกี่ยวข้องทั้งในประเทศและต่างประเทศ สามารถสรุปได้ว่าปัญหาการไม่ส่งการบ้านมีสาเหตุจากหลายปัจจัย ทั้งด้านตัวผู้เรียน ครอบครัว ครูผู้สอน และบริบทของโรงเรียนและสังคม โดยงานวิจัยในประเทศชี้ให้เห็นถึงปัญหาการบ้านที่มากเกินไป การไม่เข้าใจเนื้อหา และการบ้านที่ไม่เชื่อมโยงกับชีวิตจริง ทำให้นักเรียนขาดแรงจูงใจและไม่ส่งการบ้าน ส่วนงานวิจัยต่างประเทศยืนยันว่าคุณภาพของการบ้านสำคัญกว่าปริมาณ การสนับสนุนจากครอบครัวมีผลต่อพฤติกรรมการทำการบ้าน และการบ้านที่มากเกินไปอาจส่งผลลบต่อแรงจูงใจและทัศนคติของผู้เรียนโดยตรง ดังนั้นการมอบหมายการบ้านที่เหมาะสมกับวัย เชื่อมโยงกับชีวิตจริง และได้รับการติดตามตรวจสอบอย่างจริงจัง จึงเป็นแนวทางที่ช่วยลดปัญหาการไม่ส่งการบ้านได้อย่างมีประสิทธิภาพ
บทที่ 3 วิธีการดำเนินการศึกษา การวิจัยเรื่องการไม่ส่งการบ้านของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1 โรงเรียนนาดูนประชาสรรค์ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ผู้วิจัยได้ดำเนินการศึกษาตามขั้นตอนดังนี้ ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ประชากรนักเรียนชั้นม.5 โรงเรียนนาดูนประชาสรรค์ทั้งหมด 145 คน กลุ่มตัวอย่างนักเรียนชั้นม.5/1 โรงเรียนนาดูนประชาสรรค์จำนวน 35 คน ซึ่งได้จากการเลือกแบบเจาะจง เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย เราใช้เครื่องมือหลัก 2 ชนิดในการเก็บข้อมูล 1 แบบสอบถามพฤติกรรมการทำการบ้าน มีทั้งหมด 20 ข้อ แบ่งเป็น 3 ส่วน ข้อมูลทั่วไป พฤติกรรมการส่งงาน และสาเหตุที่ไม่ส่งการบ้าน 2 แบบสังเกตพฤติกรรมการส่งการบ้าน ใช้บันทึกพฤติกรรมในชั้นเรียน 3 การตรวจสอบคุณภาพเครื่องมือ ตรวจสอบโดยผู้เชี่ยวชาญ 1 ท่าน เพื่อหาค่า IOC และปรับปรุงข้อคำถาม ความเชื่อมั่น ทดลองใช้กับนักเรียน 35 คน และหาค่าได้ 0.82 ซึ่งแสดงว่าเครื่องมือมีความเชื่อมั่นสูง 4 ขั้นตอนการดำเนินการวิจัย 1 เตรียมการศึกษาเอกสารและสร้างเครื่องมือ แบบสอบถามและแบบสังเกต 2 ตรวจสอบ ส่งเครื่องมือให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบคุณภาพ 3 ทดสอบ นำไปทดลองใช้กับกลุ่มตัวอย่างและหาความเชื่อมั่น 4 เก็บข้อมูลจริง แจกแบบสอบถามให้นักเรียนม.5/1 จำนวน 35 คน ดำเนินการสังเกตพฤติกรรมไปพร้อมกัน 5 สรุป ตรวจสอบข้อมูล วิเคราะห์ และสรุปผล 5 สถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล เราใช้สถิติเชิงพรรณนาในการวิเคราะห์ข้อมูลและนำเสนอผล ค่าความถี่ ร้อยละ ค่าเฉลี่ย ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน เพื่อนำเสนอผลการวิจัยในรูปแบบตารางและคำอธิบายประกอบ เพื่ออธิบายพฤติกรรมการไม่ส่งการบ้านของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1โรงเรียนนาดูนประชาสรรค์
บทที่4ครับผลการวิเคราะห์ข้อมูล การวิจัยเรื่องแก้ไขสาเหตุของการไม่ส่งการบ้านของนักเรียนมัธยมศึกษาชั้นปี 5/1 โรงเรียนนาดูนประชาสรรค์มีเป้าหมายเพื่อวิเคราะห์ปัจจัยที่ทำให้นักเรียนไม่ส่งการบ้านรวมถึงผลของการใช้เทคนิคการตั้งเป้าหมายและการให้รางวัลในการทำต่างๆการส่งงาน ซึ่งจากการเก็บข้อมูลการสอบถามและการสังเกตพฤติกรรมประมาณ 18 สัปดาห์ผลวิเคราะห์สามารถสรุปได้ดังนี้ 1. ลำดับขั้นตอนการเสนอการวิเคราะห์ข้อมูล ตอนที่ 1 ลักษณะทั่วไปกลุ่มตัวอย่าง ตอนที่ 2 ระบบระดับสาเหตุที่นักเรียนไม่ส่งการบ้าน ตอนที่ 3 การวิเคราะห์สาเหตุแยกตามด้านต่างๆ ผลการวิเคราะห์ข้อมูล ตอนที่ 1 ลักษณะทั่วไปของกลุ่มตัวอย่าง กลุ่มตัวอย่างคือ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/1 จำนวน 35 คน จำแนกเป็นเพศชาย 9 คน และเพศหญิง 26 คน ตอนที่ 2 ระดับสาเหตุที่นักเรียนไม่ส่งการบ้าน ระดับความคิดเห็น 5 เห็นด้วยน้อยที่สุด 4 เห็นด้วยมาก 3 เห็นด้วยปานกลาง 2 เห็นด้วยน้อย 1 เห็นไม่เห็นด้วยเลย แต่ละช่องแสดงจำนวนคน ซึ่งตารางเราจะใช้ข้อมูลที่ได้จากการเก็บจากแบบสอบถาม และการสังเกตพฤติกรรมเพื่อมา ใส่ข้อมูลการสรุปผลครับ
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอค่ะ